สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการแชร์สินค้าจากแอป moomall ไปที่กลุ่ม Facebook นะครับ เข้ามาที่แอปนะครับ แล้วก็เข้ามาที่นี่ ครับแชร์ นะครับ มาที่แชร์แล้วใช่ไหม แล้วก็มาที่นี่นะ มองเห็นไหมอ๋อ ที่นี่นะ ตรงหมายบวกเนี่ยนะ บวก แล้วก็มาที่นี่ เพิ่มสินค้า แล้วก็เลือกสินค้าที่เราต้องการ แชร์นะครับ เอาราคาไม่ต้องแพงมากนะ หรือ แล้วแต่เลย ผมจะแชร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ โอเค กดเข้ามา แล้วก็ เราก็เขียนแคปชั่นตรงนี้ นะ โอเค มานี้นะ แล้วเราก็กดส่ง นะครับ ก็ส่งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ แชร์นะครับ ตรงนี้ แชร์นะครับ นี้เราไปที่ Facebook นะ มันก็จะเข้ามาที่ หน้าโปรไฟล์แรกของเรา ถือชานิดนึงนะ นะครับ ให้เรามาที่นี่ ที่นี่นะ เลือก มาที่นี่นะ กลุ่ม เราก็เลือกกลุ่มนะครับ กลุ่มไหนที่เราต้องการที่จะ แชร์นะ เมื่อกี้เราเครื่องสำอางใช่ไหม เครื่องสำอาง เราก็แชร์ที่นี่แล้วกันเนาะสำหรับผมนะ ลองดู แล้วเราก็เนี่ยเราจะเห็นว่า กลุ่มที่เราแชร์นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะเขียนแคปชั่นตรงนี้ นะ โอเค ก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม ที่จะเขียนแคปชั่นนะครับ โอเค เสร็จแล้ว แล้วเราก็กดโพสต์นะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ร่ำรวยครับผม